ธรรมคือธรรมที่สอนให้เราเป็นกลางเราถามใจตัวเองดิ ลดละอารมณ์กันบ้างไหม ยอมหาความจริงให้ปรากฏไหมหรือเราจะยังหาความโกหกหลอกใจตัวเองตลอดไป เรายังหาอะไรอีกเมื่อเรายังอยู่ในภาพลวงตา พระเคยได้ปริศนานี้ตลอดเลย ในเขาเรานี้ฟุ้งไปด้วยหมอกขาว รู้เลยว่าภาพลวงตา ก็เหมือนที่ใครดู ภาพยนตร์ของตักมอที่บอกว่าทำไมหมอกเต็มไปหมอกเพราะว่าเนี่ยทุกอย่างคือภาพลวงตา ก็เปรียบเทียบว่าโลกนี้คือภาพลวงตา ทำไมมันต้องลวงตาเพราะมันมีความจริงที่มันไม่มีความจริงเพราะมันมีคำว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปไม่ใช่แค่นั้นนะและมันก็เกิดใหม่ แล้วก็ดับไปแล้วก็เกิดใหม่แล้วก็ดับไปถ้ามันเป็นความจริงมันจบสิ้นแค่ครั้งเดียวมันจะไม่เวียนหลายครั้งหลายรอบ เพราะนั้นวัฏสงสารมันจะเวียนหลายรอบซ้ำแล้วซ้ำอีกจนเป็นอเนกชาติอสงไขยเหมือนเราทุกคนเนี่ยเรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในใจวันแล้ววันเล่าหากมีสติลืมจิตมาฟังพระเสียบ้าง เราเวียนว่ายตายเกิดด้วยความคิดด้วยทิฏฐิตัวเองกันมามากมายจนไม่ยอมหยุด สันดานเก่าจนสู่ภาวะปัจจุบัน เรายังสู้รบตกเถียงอยู่กับธรรมไม่จบสิ้นบางคนบอกว่าวิจารณ์ธรรมแต่ไม่เคยวิจารณ์ธรรม ไม่จริงหรอก เราโต้แย้งขณะที่ธรรมแสดงเรามีอารมณ์ทิฏฐิคัดค้าน แย้งความรู้สึกนึกคิด เพราะใจเราไม่มีธรรม มีกรรมซะมากมายเห็นไหมพระเลยบอกว่าดูใจตัวเองดูจิตดูใจกันบ้างอะไรตกหล่นบางคนฟังธรรมแล้วเหมือนกับ มันจะอารมณ์เสีย ก่อนที่พระจะมาถือไมค์สอนคนนะเมื่อก่อนพระเลยมีเคยมีอารมณ์แบบนี้พระเลยรู้ไปเลย เพราะที่พอฟังธรรมปุ๊บ เอ๊ะอารมณ์เป็นอะไรวะ ฟังธรรมที่ถูกอ่ะ ครูบาอาจารย์แสดงดีอ่ะที่เป็นอะไรอ่ะมันพูดทีอ่ะ อารมณ์เสียยิ่งฟังยิ่งอารมณ์เสียทั้งก็พูดถูกอ่ะเราก็อารมณ์เสีย มันไม่อยากฟังอ่ะมันอยากยุกขึ้น ยิ่งฟังยิ่งเดือด ตอนหลังมาเช็คดูปฏิบัติ เนี่ยการเป็นครูไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าไม่รู้จักทำวิทยานิพนธ์ใครจะไปจับไมค์สอนทำไม่ใช่เรื่องง่ายใครก็เทศได้ไม่อ่านหนังสือมาจำฉันฉันคนนึงแหละไม่อ่านหนังสือแน่มาสอนคน แต่เอาใจมาสอนอยู่เนี่ย พระเลยบอกว่า มารในใจ มารในใจก็คือเงาในใจกรรมในใจตัวตนในใจ มิจฉาในใจ บางครั้งบางคราวเรารู้สึกเหมือนเราไม่มีอะไร แต่พอเสียงธรรมเป่าประกาศเปล่งกระจาย กูตายแล้วฉัน เข้าใจว่าในใจมันเกลี้ยง มันขลุกคลักขลุกคลัก เหมือนไส้เดือนโดนน้ำร้อนไม่มีผิดโดนขี้เถ้าอะไรแบบนี้มันแปรปรวดปรวดแปรขึ้นมาในใจเลยคลูดขึ้นมาเลยอุยตายแล้วเนี่ยคือกรรม พูดง่ายๆเลยไม่ต้องดูตอนไหนดูตอนนี้ อารมณ์มันนิ่งไหม เห็นไหมเราเป็นเราอะดื้อต่อธรรมเยอะ ทำให้พระเณรแม่ชีโยมไปนั่งฟังธรรม จะมีสิ่งขัดขวาง จากที่เราเคยฟังกันง่ายๆ แล้วเราไม่สนใจ จนกลายเป็นเริ่มมีอุปสรรคขัดขวางผู้ปฏิบัติที่จิต จากการวิจารณ์ในอดีต พฤติกรรมความบกพร่องต่างๆมาเริ่มเริ่มขัดขวางความนึกคิดเสียดแทงเข้ามาในใจแต่ที่เราจะนั่งทำจิตรับกระแสธรรมเปิด แค่จับ ภาษาของเสียง อย่างเดียวมันก็จะนำล่องจิตไปเรื่อยๆเปิดใจคลี่คลายลงไป มันกลายเป็นขัดนู่ขัดนี่ขัดนู่ขัดนี่ ง่วงนอนจะเป็นจะตายพอเริ่มจับไมค์อีนี่ก็ตาเริ่มบอด หูเริ่มหนักคอเริ่มตกตัวก็หมุนเป็นลูกคางเนี่ยคือฤทธิ์กรรม ทำให้ฟังธรรมไม่รู้เรื่องพอเริ่มจับไมค์ไม่รู้เรื่องแล้วกูไม่รู้เรื่องแล้วกูมั่วมาแล้วกูเมินมาแล้วกูไม่รู้อะไรแล้วกูกูนั่งแบบนั้นแหละทนไปวันๆศรัทธาไม่เกิดแล้วกรรมเกิดอย่างเดียวทนเหมือนหมูเหมือนหมาทีนี้ทนกันไปเหมือนกับทนได้วัวควายเหมือนเนี่ย มันไถนามันทนทนทนมันไถได้ตากแดดตากฝนมันทนได้แต่ถ้าถามดูดิมันทนไปทำไมมันยังไม่รู้เลย มันทำตามที่เขาใช้กันไปมีรูจมูกก็เจาะลากกันไปเรื่อยๆพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เราเป็นวัวควาย พระองค์ไม่เคยสอนให้เราโง่ไม่เคยสอนให้เราเชื่อไปหมด แต่สิ่งที่น่าเชื่อเรานั้นไม่เชื่อแต่สิ่งที่ไม่น่าเชื่อเรากลับเชื่อเกือบเป็นเกือบตาย เนี่ยเขาเรียก เขาเรียกบาปไหมแบบนี้บาปเอาหนักไหม ไอ้ที่หลอกลวงไอ้ประเภทหลอกหลอนอ่ะ หลอกลวงหลอกหลอนปลิ้นปล้นตลบตะแลงเลยเชื่อจะเป็นจะตายมันได้ยกถวายหัวกราบตีนตาบเช้าเย็นติดทองให้เต็มตีนไปเลย ไอ้ประเภทพูดชัดพูดเจนพูดพูดร้อยเปอร์เซ็นต์น้ำใสๆมาสว่างจ้ามาแต่กลับไม่เชื่อ เนี่ยคือกรรมจริงๆ เห็นไหม เราเคยเห็นกรรมตัวเองไหม เรารู้ไหมว่า ถ้าเราตายเมื่อเดียวเนี่ย กรรมเราจะมีสักเท่าไหร่บุญเราจะมีสักเท่าไหร่บารมีเราสักเท่าไหร่บวกลบคูณหาร ติดลบหักไปเรื่อยๆไม่เคยสังเกตบุญทำมาก็ได้อยู่ตั้งไว้บ้าง ไอ้แต่กรรมเนี่ยแหละหักหักไปหักบารมีกรรมกรรมบางทีบางตัวมันหนักเราทำบารมีมาเหมือนกับทำบารมีวันนี้ได้พันบาท ทำกรรมมา สองพันเลยเนี่ยติดลบหนึ่งพันต้องใช้พรุ่งนี้พรุ่งนี้นั่งสมาธิทำจิตได้อีกห้าพันเกิดทำจิตดีๆได้ห้าพันเลยเอาแต่ดันทำกรรมไว้อีกปากเสีย กรรมเกิดอกุศลแรงบาปมาแต่ไหนไม่รู้ได้หมื่นหนึ่ง หักไปอีกก็ติดลบ เข้าไปอีกแล้วเมื่อไหร่จะหมดกรรมอะทีนี้ ติดลบติดลบได้มากก็ลบมากได้น้อยก็ลบมาก บุญได้มาเยอะก็ลบไปอีกอกุศลเกิดทำบุญใจไม่เป็นกุศล มากๆด้วยอารมณ์ ตะกละ อารมณ์ ทำไมที่เขาให้เราปิดวาจาพูดอะไรน้อยๆมันไม่ต้องสำลอกบาปไง แทนที่ว่าเคยเห็นไหมเราเคยดูเรื่องพิกุลทองไหม คนที่มีบุญอ่ะก็พูดความเป็นกุศลพูดความเป็นบุญอ่ะ หลุดมาทีละทีแต่ดอก ดอกพิกุลหลุดทางปากออกมาพูดออกมาพูดเป็นบุญทั้งนั้น พูดอะไรเป็นบุญพูดอะไรเป็นความดีพูดอะไรเป็นบารมีเห็นไหม สำลอกออกมาทีนั้นก็เป็นพิกุลทองออกมาทางปากพูดอะไรนับนำร่องให้คนทำความดีนำร่องคนสร้างบุญนำร่องนู่นนี่นั่น นั่นแหละพิกุลทองพูดแล้วทำให้คนใจเป็นสุขพูดแล้วทำให้คนตาสว่างนั่นแหละพิกุลทอง ที่ว่าพิกุลทองโปรยปลายประทะหาฤทัยวันชั้นหัสนีเนี่ยคือธรรมของพระเจ้าธรรมของพระเจ้าคือดอกพิกุลทองที่โปรยปลายจากชั้นฟ้าธรรมอาชั้นฟ้าจิตที่สูงส่งจิตที่ออกมาจากใจที่บริสุทธิ์ จะเหมือนดอกพิกุลทองที่หลั่งมาจากท้องฟ้าปะทะใจเรา ชั้นฟ้าไงเรียกเข้าสู่ดวงแสงสว่าง อีเราไม่แทนที่เป็นพิกุลทองไม่ต้องไปถามดอกพิกุลให้เป็นดอกดอกอ่าดอกจำปีจำปาก็ได้เอาดอกเข็มก็ได้เอาดอก ดอกหน้างัวเหรอ หรือว่าดอก บานไม่รู้โรยแบบนี้ดอกดาวเรืองอ่ะไอ้มันได้ดินี่ไม่ใช่อ่ะ สำลอกออกมาเป็นอะไรอ่ะ คางคก กบ แย้หนอนปลิง หรือว่าตะปู หรือว่ากระเบื้อง โปรยปากมาทีนึงแทงก็ทั่วหมด แนะนำเขาทีก็ตกนรกทั้งเพพูดอะไรทีทีก็สื่อบาปไปหมด ห้าปากไปแต่ละทีก็ กลาดไปทั่วแผ่นดิน อะไรนะ พูดไปแต่ละครั้งก็ธรณีสั่นสะเทือนอย่า แม่ธรณีกำลังจะแยกออกให้ตกล่วงลงไปในแผ่นดินธรณีจะสูบด้วยซ้ำ ความที่ไม่รู้จักคว้าสูงแผ่นดินต่ำอะไรแบบนี้ เห็นไหม เพราะว่าอยู่ใต้ฟ้าอย่าฟ้าแต่อย่าท้าฝนเกิดเป็นคนอย่าท้ากรรม กรรมมีจริงเพราะนั้น ถ้าเธออยากจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในกรรมก็ได้ง่ายมากเลยสร้างให้มันมากๆเดี๋ยวก็ได้รู้ว่าเท้าหมากรรมเป็นยังไง กรรมหนักหนาสาหัสกัน จริงๆถ้าใจเรามีกรรม เพราะกรรมบาปบุญเนี่ยเราเลือกเอาเองทั้งนั้น พรหมลิขิตมาจากเราเลยลิขิตตัวเองก็คืออารมณ์ ถ้าเราใจเราเป็นบุญมันจะลิขิตไปทางสวรรค์ถ้าใจเรามีเคราะห์กรรมบาปหนักมันจะลิขิตไปทางนรก เพราะนั้นสวรรค์หรือนรกมันคนละห่วงทางกัน เราเป็นมนุษย์อยู่ตรงกลางจะเลือกอะไรถ้าเลือกความหลงก็เป็นเดรัจฉานงมงายหนักๆตาบอดหูหนวกกันเป็นประเภทที่ไม่มีใช้สมองคิดอ่ะมันก็จะนะมันประเภทคำว่าตระกูลสัตว์เดรัจฉานชั้นต่ำเห็นไหม สัตว์ที่เราเคยเห็นในรายการ ทิงเกอร์เวิร์นพวกสัตว์อะไรแบบนี้ สัตว์โลกอะไรแบบนี้เคยเห็นไหมประเภทสัตว์ที่มันเล็กๆอ่ะ ทำไมสัตว์พวกนี้ไม่มีดวงตา สัมผัสกินด้วยผิวหนังก็มีเห็นไหม ไม่มีดวงตาไส้เดือนแล้วไม่มีดวงตาหนอนไม่มีดวงตาเห็นไหมแมลงบางชนิด ไม่มีดวงตา ไม่ตาหลอกทั้งนั้น เนี่ยสัตว์โลกมืด พวกนี้ ไม่ต้องคิดหรอกว่าสัตว์มาจากไหน ถ้าเรียนรู้ในเรื่องของกฎแห่งกรรมนะสัตว์เหล่านี้ก็คือจากมนุษย์ทั้งนั้น ที่หลงละลายไปสู่เดรัจฉานจากความหลงงมงายด้วยอารมณ์เป็นใหญ่ ทั้งนั้นเลย เพราะนั้นสัตว์ทุกชนิดมีชีวิต รักตัวกลัวตาย เราทุกคนเป็นมนุษย์เราก็ยังเป็นสัตว์อยู่ดีแต่เราเป็นสัตว์วงเล็บว่าสัตว์ประเสริฐ เพราะมีสมองคิดค้น วิวัฒนาการมากมาย สามารถสร้างสรรค์ได้มากมายแต่สัตว์พวกนั้นมันทำอะไรไม่ได้ มันแค่กินอยู่อาศัยสืบพันธุ์อย่างเดียว แต่ถ้าเราไม่มีสมองไม่มีปัญญาแล้วก็เราก็ไม่ต่างกับสัตว์เดรัจฉานหรอก เพราะกินอยู่อาศัยสืบพันธุ์สร้างอารมณ์อ่ะมันก็เหมือนสัตว์อยู่แล้วมีอะไรแตกต่างจากสัตว์บ้างถ้าเราไม่มีอาการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาในวิถีของธรรมด้วย เพราะฉะนั้นธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นธรรมสร้างสรรค์นำสู่ผลงานและกระจาย นั่นนะพระบอกว่าพระผู้ให้คิด แต่เราไม่ค่อยคิดกัน เรามักจะคิด ตามใจตัวเองซะมาก เราต้องมีสติเห็นไหมเนี่ยที่ที่มันดีอย่างนะที่เราอัดเทปธรรมะไว้บ้างอ่ะมันได้ย้อนกลับบางคนมาฟังใหม่เคยไม่เคยได้ยินอ่ะพูดเมื่อไหร่ ทั้งๆที่ฟังไปแล้วตอนนั้นหูหนวกตาบอดเลย ตื้อดำมืดทื่ออยู่ข้างในนั่งเป็น จอมปลวกตอนไม้อยู่เนี่ยเพราะสติมันไม่มีอ่ะไม่รู้ไปไหนหมดแล้ว อารมณ์มันโลดแล่นวิ่งไปไปลงข้างนั่งนั่งเข้าภวังค์ จนไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนนั่งนั่งลืมไปเลยฉันอยู่ไหนพอได้สติมาเอานั่งในโรงธรรมเข้าใจว่านั่งที่อื่น ทำอะไรอื่นอยู่ทำอย่างอื่นแล้วสิ่งทดสอบก็เยอะแยะไปหมดชอบมายื่นมามาจับมาต้องมาให้อยู่เรื่อยแหละ ได้นู่นได้นี่ อะไรแบบนี้ นั่นแหละพระบอกว่า พยายามตั้งสติ ต้องฝืนไง ต้องนั่งฝืนบาปเณรต้องพยายามฝืนบาปเณรบวชไม่กี่วันอ่ะฝืนซะบ้าง จะเอาความดีบารมีเนี่ยแหละไปใช้ในชีวิตข้างนอก บางคนที่บวชสั้นๆน่ะจะเอาบารมีเนี่ยไปใช้ เราอย่าให้ติดลบกรรมให้มากๆเกินไปเวลาเราไปอยู่ทางโลกก็จะลำบาก เรามาบวชที่จะแก้กรรมแก้บาปล้างตัวล้างจิตล้างซวยกันมั่ง ไม่เอาตัวซวยสร้างบาปสร้างอะไรเข้าไปมากมายพอออกไปบางคนที่ยังไม่ถึงวาระ พอถึงลาสิกขาออกไปเห็นไหม แต้มบุญบารมีมีน้อยบวชในวัดตีกินกินนอนนอน นอนกันมากกินกันมากใช้อารมณ์กันมากเนี่ยสิงสาราสัตว์ชัดๆไปกว่าคนแล้ว ถ้าเราติดนอนกันมากๆติดกินกันมากๆใช้อารมณ์กันมากๆอ่ะมันจะแย่มากๆเลยก็จะติดหนี้ติดทานติดอะไรมากมายก่ายกองทีนี้กลายเป็นว่าสวดทรงของเอวมันไม่มีเขาแล้วนะครับว่าองค์พระ เราชอบปฏิบัติเป็นองค์ไหมหรือชอบเป็นตัวตัว พระตัวนั้นจีตัวนี้เอาไหมพระเรียก เอาไหม ไออีอะไรแบบนี้ภาษาบอกขุนราม ก็ไม่เรียกพระเดชพระคุณเลยหรอกมันไม่มีพระคุณเลยมีแต่พระกรรมทั้งเป เพราะนั้นพระเดชพระคุณตรงไหนนี่ นั่นแหละพระเลยบอกว่าเราต้องปฏิบัติเป็นองค์ เรียกว่าองค์สัจจะ องค์ศีลไหมองค์ธรรม องค์ธรรมองค์สัจจะองค์สมาธิ ไม่ใช่ปฏิบัติเป็นตัวตัว นั่งสมาธิเป็นตัวตัวจีตัวนั้นพระตัวนี้เณรตัวนู้นเป็นตัวตัวทำไมต้องเป็นตัว เพราะเป็นองค์ยังไม่ได้ตัว มันยังหลงอยู่อะ หลงกับความสบายหลงกับใช้อารมณ์บางคนไม่ติดสบายเท่าไหร่แต่ติดอารมณ์หนักเพราะบางทีมันติดไม่เหมือนกันไงบางคนติดตัวโลภบางคนติดตัวหลงบางคนติดตัวกาม บางคนติดตัวมิจฉาทิฏฐิ อย่างหนัก อะไรแบบนี้แล้วแต่จะติดกันไปตามกรรมที่ยึดกันมาถึงภพชาติอดีตแต่เราถ้าไม่เปลี่ยนแปลงแก้ไขชาติไหนชาติไหนมันก็เป็นแบบนี้แหละและเผลอๆชาติหน้ามันก็จะแรงกว่าชาตินี้เพราะฤทธิ์กรรมชาตินี้ผลักดันไปทางชาติหน้า คนเรากว่าจะเจอธรรมเจอในพระศาสนายากนะเพราะว่าไม่ใช่เรื่องง่ายกว่าจะเจอพระพุทธเจ้าเจอพระอรหันต์พระสาวก ของพุทธองค์อ่ะ แต่ละภพกาลสมัยมันเจอยากมาก ยิ่งถ้าเราไม่เจอพระเจอเจ้าอยู่ในโลกที่ไม่มีศาสนาไม่มีอะไรเลยอ่ะเราจะไม่รู้จักตัวเองในทีนี้เราจะบาปหนัก กินอยู่อาศัยสืบพันธุ์ไปตามอารมณ์วันๆสร้างสร้างเวรสร้างกรรมจะไม่รู้ว่าชีวิตมันคืออะไรเกิดมาทำไมแต่พอตายไปชดใช้กรรมเนี่ยเหลวแหลกเหลกลางเลยก็ไม่เกี่ยวหรอกไม่รู้ไม่รู้ไม่เกี่ยว สร้างกรรมไม่ต้องใช้มันตายตัวอยู่แล้วกรณีแบบนี้ ถ้าพระเจ้าสอนถูกก็บุญไปพระเจ้าสอนผิดก็ตายแน่ๆ อะไรแบบนี้ อยู่ที่เราไง บุญเราดีไหมความดีที่เรามีไหมศรัทธาเราเกิดไหม นั่นคือสัจจะที่บอกว่า เรากำหนดนั่งสมาธิอย่างเที่ยงคืนเห็นไหม เขาให้ปิดวาจาพูดให้น้อยพยายามไม่พูดให้ดีที่สุด คือหลุดปากเขาพยายามใช้สัจจะการถอนมากี้คลายกี้แก้ไขซะบ้าง อย่าคิดนะว่าเราตายแล้วไม่มีใครรู้บางครั้งบางตอนที่เราค่อยเราพูดให้น้อยหรือปิดวาจาเพราะอารมณ์จะไม่เล็ดลอด เพราะคนที่ว่าพูดน้อยสมาธิจะดีกว่า คือถ้าเราแรกๆมันจะฟุ้งซ่านจะปั่นป่วนอยู่ไม่ติดถ้าไม่ได้พูดปากคัน แต่พออยู่นิ่งๆอ่ะอยู่นานๆพอทำใจได้มันจะสงบเร็วนะเพราะพระเคยอยู่ในป่าแบบนี้มาเป็นปี ไม่ได้พูดกับใครเลยอ่ะก่อนหน้านี้ที่ก่อนที่เรามานั่งเป็นกองอยู่แบบนี้ พระเคยอยู่ในป่านี่เป็นเงียบๆอ่ะเป็นเดือนเป็นปีไม่เจอคนเท่าไหร่อ่ะ ต้องทำเสียงบางที บริหารเสียงนิดๆหน่อยๆ สวดมนต์อะไรแบบนี้ รู้สึกว่า มันจะสงบเร็วกว่ากับการพูดเพ้อเจ้อวันแล้ววันเล่าพูดอะไรไม่รู้